อันนี้เป็นอีกอ่าว
Well, see, I hated you for a long time.
นี่ไงอยากได้สังฆทายโอ้ยไม่ต้องไปเดี๋ยว ตกน้ำ
But one day
นั่น
you were different. You let
เรามาดูวิวเมืองควีนส์ทาวน์ เมืองควีนส์ทาวน์จะมี Lake เตกาปูใช่ปะ แล้วก็มาจอดตรงนี้ แถวนี้เป็นแบบโซนบ้านคนเหมือนฮอลลีวูดเลยอะ บ้านคนอยู่บนเขา และอันนี้ทะเลสาบกินเบอร์เกอร์เมื่อคืน Lake เตกาปูทั้งอัน บ้านคนก็อยู่รอบๆ อันนี้ นี่เขาเล่นเรือใบกัน เพียบเลย เล่นเจ็ตสกีกันด้วยเต็มเลย
Well, you do that sort of smile.
ต้องนั่งกอนโดล่าขึ้นไปบนร้าน เราไปกินร้านอาหารบุฟเฟ่ที่รสชาติที่ยาเขาบอก
And my pride, but you seem to
ดอกสโหนเออวะกินได้ปะเรามา Bob's Cove กัน มันเป็นที่ที่เขาบอกว่ามาดูแบบทะเลสาบที่นี่มันจะน้ำขึ้นลง ยี่สิบ เซนติเมตรทุกๆ ทุกๆ ยี่สิบเจ็ด นาที แต่ว่าเราคงไม่รอ ยี่สิบเจ็ด นาทีอ่ะ นี่เราเขามีคนตกปลาอยู่ตรงนู้นด้วย แล้วก็มีคนอาบแดดอยู่ตรงนู้น เดินเข้ามาเป็น
Sometimes your temper gets the best of you, and I always have to have the last word.
trekking
But then you kiss me and I fall apart. You say I'm the only one who's ever touched your heart.
อันนี้เป็นอีกอ่าวหนึ่ง
น้ำเปลี่ยน
มีเขาพาหมามาเล่นด้วยอ่ะ หมามันชอบลงน้ำ
อืม หมาตัวนี้ก็ชอบลงน้ำนะ
ลงไหม
ไม่ลง
One year later, and look, here we are. I remember the two of us in your car, changing all the words.
เรานั่งกินไอติม
การกินไอติมนี่ทรมานมาก
ทำไมอ่ะ
มันใหญ่
คนเพียบเลย ตักจากตู้ตรงนี้
แม่งยังตักใส่สกู๊ปใส่
ตอนนี้เรามาแวะที่ Garden Center เป็นร้านขายต้นไม้ของฝรั่ง
Dressed in white. I don't really know what the hell I'm doing with my life. What we want is something people say isn't wise. All I really need to know is that you'll be by my side.
อยากดูคนมาโดดบันจี้จัมป์กันค่ะ
We are so good at
แล้วตรงนี้เขาจะไปรับคนเนี่ยว่าเรือเรือเหลืองๆเนี่ยเขาจะไป
อ๋อไปเอาแก
แกว่งไป เอาคนขึ้นมา หัวจุ่มน้ำเลยอะ แล้วก็จะโดนเขี่ยลงมานะคะ เขาก็จะช่วยเขี่ยลงมาค่ะ
There's a place in my heart where you live, wrapped up in boxes, hoping I would forget, but I didn't, I didn't.
มีตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ไหนวะ ฟินซีฟู้ดแอนด์กริลควีนส์ทาวน์
เออ ข้างหลังเป็นทะเล เอ้ย เป็นทะเลสาบครับ สามีกินแซลมอน ครึ่งสุกครึ่งดิบ กับอะไรก็ไม่รู้
ฟิชแอนด์ชิพ
เออ fish and chips ของเรา อันนี้เป็นห้องที่ควีนส์ทาวน์ เรามาอยู่แถว Shotover Road คือห่างจากควีนส์ทาวน์แบบ ประมาณ หก กิโล มีไมโครเวฟ แล้วก็ได้อุ่นอาหารไทยอาหารรสจัดกินเลยเบื่ออาหารฝรั่ง ห้องกว้างขวางสะอาดดีอะ แล้วก็มองออกไปเห็นข้างนอกอย่างนี้เลย ดี
Be fine, but not for me. For you, I'm always there whenever you need me. So when I'm crying in my room.